ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ พร้อมที่จะยกตู้เย็นนะคะ ไป ไว้ที่ ลูกชายเลือกไว้แล้วนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวต้องถอดไปเลยเพราะว่า
ย่างที่ต้อง
ตู้เย็นน่าจะมีล้อถ้าตูดแบบนี้มันก็ยาก
ฮะ
แทนแทนแทน โอ้โห เก็บไว้เด้อลังอ้าวติดแล้ว <laughs> เมื่อวานนี้ไม่ถอดตรงนี้ วันนี้ติดแล้วนะน่ะ ติดจ้ะ
ยังนาก็ถึงกว้าง
ฮะ
ทำอยู่ที่นี่กว้าง
เอากิ่งมันนี่จักน้อยนี่
อ้าวไม่ได้ถอดตั้งแต่ตรงนี้ไปเนาะ
นี่เดี๋ยวพัฒนาคุณพ่อ
เลื่อนไปตรงหน้าก็ได้เพราะว่าหลังคามันจะสูงกว่าลูกนิดนึง โอ้ขนาดบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ยังติดหลังคาเลย เอาเลื่อนไปอีกนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันจะต่ำนิดเดียว
เอาดึงไป
โอ้ห้าสี่หนุ่มแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ลูกเอ๋ย หมุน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  ไปอีกนิดเดียวก็ถอดได้ละ รอบนี้ถอดได้แน่เพราะว่าหลังคาสูงนะคะเนี่ย อ้าวถอด
ปิดโป๊ะ
ติดอีกขนาดนี้ก็ยังติดนะลูกเนาะบึ้ม
โอ้ไปตาม
ตั้งไว้ข้างๆเอาไว้ข้างบนบ้านนี้ก็ได้ลูก
ท่วมหัวนี่ก็
ท่วมหัวนะคะ โอ้ใหญ่อีหลีเหรอ เอาผ้าถุงมันมา
เอาไปใส่รางไว้
เอาใส่ลังไว้เลยลูกไอ้พวกไอ้นี้มันก็เอาใส่ให้ว่าเอาให้หมดนะนี่ พวกโฟมพวกอะไรนี่
อืม
เป็นตุดเลย
โอ้โหทุลักทุเลเนาะอาการย้ายตู้เย็นยักษ์เนี่ย <laughs> ลูกชายกับพ่อช่วยกัน มุมนี้นะคะเพื่อนจะเอาไว้นะ ตรงนี้ก็เหมาะมากนะคะ FC ถ้าลูกๆอยากจะขายของก็โอ้โหใหญ่นะเนี่ย ที่จอดรถพ่อนิ่มนี่ ก็มีชีดเพราะว่ามีหน้าต่างอะไรหมดก็แค่ทำด้านหน้านะคะนี่ แล้วก็ตรงขอบนี่ก็ได้ละ แล้วก็สามารถเอาอะไรมาวางได้ ก็ ชนแล้วไหมลูกนั่นนะ
ยัง
เอาเข้าไปอีกนิดเดียวไฟมันวิ่งมาอยู่บนเส้นนี้นะ แล้วก็ค่อยๆพากันยกแต่อย่าเพิ่งเสียบเพราะว่าเราเคลื่อนเนาะ เมื่อวานนี้ยังเลือกที่ไม่ทันได้
เอาอันนี้ออกก่อนนะ
เอาโฟมออกป่ะนี่ แล้วก็ปรับขามัน
จะดึงออกนั่นเลย
ให้ เอายกยังไงล่ะป่ะนี่เอา พูดได้สิเอาออกป่ะนี่ บีออกเลยบ่
เดี๋ยว ยกขึ้น ค่อยๆอุ้มขึ้น ขนาดอุ้ม
ดูขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ยกได้ไหมลูก ไอ้อามถอดเลย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้
อ๋อ
นี่นะคะเอ้าไม่ได้อีกแล้ว
ยกเอาบอก
บีออกเลยลูกบีออกเลยเพราะมันเอาออกไม่ได้ยังไงหักออกเลย
ก็มาพูดเลยไม่ต้อง
ข้าไปนะครับ
เอเลี่ยน
ไม่ได้นี่อันนี้อันเดียวนี่ต้องยกฝั่งนี้มาเลยนะ
โอ้ยนั้น
เบิ่งกันอื่นเบิ่งก่อน
ครับ
ป้าปานจะไปยืนดูนะคะ
โอ้ยผู้
<laughs> ขนาดน้องอันก็ยังท่วม
เนาะค่อยแม่งต่ำ อันก็สูงกว่า
ปรับให้มันตรงแล้วค่อยเสียบปลั๊ก
เอาไป
ยังไงน้องอัน
ยกไปเทิง
เรียบร้อยบ่ อันด้านบนล่ะยังไง
บ่
อ๋อนี่เราก็แกะนี่ออกสิลูกนี่นี่แกะ
ค่อยๆแกะนะ
ค่อยๆแกะออกเลยมันเป็นกระดาษน่ะ
ติดไว้
ใช่ไม่ให้มันเคลื่อน
ค่อยๆแกะก็ได้บ่เสียบปากแล้วค่อยแกะ
แกอยู่อ่ะแกอยู่อ่ะ
แล้วเลิศนะ
มาแกะเลย
แกะเลยแกะไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเสียบปลั๊กเอาไว้สัก3 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าเราเคลื่อนย้ายมาเมื่อกี้นี่ เมื่อวานนี้เพิ่นยังเลือกตำแหน่งไม่ได้
อยู่ราคาก็น้อยกว่านี้หน่อยนึง
มีแต่เปิดเหมาะเลย
นี่นะคะก็ให้น้องอันแกะ
กูซื้อของนะ
โอ้โห
เอาไปที่ มันกลืน
อันนี้ด้วยนะลูกนี่
เอาหัวต่ำ
จะแกะเอา
นี่ ค่อยๆแกะออกมาเลยนี่ตามขอบตามอะไร ด้านบน โอ้อันนั้นที่ทำน้ำแข็งเนาะ
เดี๋ยวรถจะแม่ไปชิดกับคุณอีก
อ๋อรถแอบไปชิดฝาก็ได้เนาะ จริงๆเราจอดด้านข้างหน้าก็ได้เพราะว่าเราเทปูนหมดแล้วเนาะ
แล้ว
เราก็เอาไปจอดบ้านไร่ ถ้าในอนาคตมีการขายของชำก็เอาไปไว้บ้านไร่เลยรถยนต์ อ้าวมีเชือกด้วยนะน้องอันเชือกอะไรลูกนั่นนะ เชือกอยู่บ่
ไม่มี
นั่นไงเขียวๆแดงๆอันนั้นนะเขาเอาแถมอย่างมาข้างล่างสุดนะ สายไฟต่ออะไรนะเอามาดูสิ นั่นแหละ
มีคู่มือ
มีคู่มือ
สายไฟ
สายไฟโอ้
อย่างอันนี้
มีแนวสำรองเอาครอบเลยพ่อนั่นนะ ค่อยๆแกะออกลูก เดี๋ยวก็ทำน้ำแข็ง มีเงินซื้อน้ำมาใส่หรือยังนี่ <laughs> กินโทรศัพท์เบิดละเด้ <laughs> เดี๋ยวไปกรอกเอา เอาขวดไปกรอกเอาในสายยางนู่น นี่แกะเลยนะคะ อันนี้แผง อันนี้ใส่ไข่บ่น้องอันนี่นี่
เยี่ย
อันนี้ใส่ไข่ ไข่แล้วก็ ค่อยๆแกะออกมันจะมีให้ที่จับอยู่
เขาคือดับไม่ดีใช่ปะ
นั่นแหละเขาก็ มั่นไว้ ส่วนพ่อนะคะ แล้วก็ลูกๆก็นู่น ไปเอาตู้เย็นนะคะ อันเก่าเอาไปไว้ที่เพิงหมังแงนนะคะ
เพิ่งมางี้ ฮะเพิ่งมางี้คือ
เพิงหมังแงนหรือว่าคอกวัว
ของ
บ้านไร่ภูหลวง
ของงูเก่า
คอกวัวเก่า แกะง่ายไหมลูก นั่นแหละ เดี๋ยวแกะไว้ก่อนอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเสียบปลั๊ก ต่อไปพวกหนูก็ได้กินน้ำเย็นล่ะ ก็ทำได้นะน้ำแข็ง เอายางมารัดถุงกันร้อนนะ แล้วก็เอาวางไว้ มันจะมีที่ทำน้ำแข็งอยู่ กล่องข้างล่างที่ทำน้ำแข็งแหละนั่นนะขาวๆนะ
ไม่ใช่แกะอยู่ปะ
เสร็จหรือยัง ข้างล่างแกะหรือยังลูก นั่นก็ใช่นะ ก็น่าจะแกะออกเลย ใส่ผักใส่อะไร โอ้ โอเค
แน่นปะ
ด้านบนเหรอดูสิ แน่นไหมลูก นั่นแหละอันนั้นใส่พวกปลาพวกอะไร อันนี้ก็น่าจะใส่ได้นะเพื่อนบอกอยู่นี่ จะจับง่ายอันข้างนี้นะเลื่อนเข้าไป เดี๋ยวปิด อันนี้แล้วก็เปิดไอ้นั่นก็เลยก็ได้ลูกข้างบนน่ะ อันนี้เขาให้ปรับอุณหภูมิตรงนี้ใช่ไหมวันนั้นนะเพื่อนบอกว่า
อืม ไออุณหภูมิอันนี้อันสองฟิตอันนี้ของเตอร์
อ๋อ น้องอันจำได้ อันข้างบนก็มีที่แกะอยู่นะ ดูสิ มันมีไหมที่แกะ
มันเปิดเลยวะอ๋อ ฟิตเอาให้ล้วง
โอ้ อันนี้ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
อันที่จับไม่เหมือนกันกับไอ้ที่ข้างนอกนะ ข้างนอกมันจะเป็นรูข้างๆ
มันเป็นรูทั้งเทิงเป็นรูจบเลย
อันนี้แบบเป็นเรียบๆ โอ้ อันนี้ไม่มีที่ โอ้ มีอยู่ ที่ให้แกะนี่ไงลูกสองฝานี่ เดี๋ยวออกไปช่วยพ่อทำงาน เพราะเพิ่งมาจากงานบุญเขา เรียบร้อย เดี๋ยวทิ้งไว้อีก2 ชั่วโมง เดี๋ยวก็เสียบได้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ